เหลือเกิน
ว่าอะไรอ่ะ
ผัวไม่มาเหรอเจนนี่
โอ้ย
อะไรอ่ะ
จ้องแต่จะดูพี่ยิวจริงๆเลย
ใช่ใช่ใช่
เขาชอบหรือเปล่า
โอ้ยสวัสดีค่
เขาชอบ
ใช่ใช่
ะโอ้ยทำไมแบงค์ที่นี่มันยังไม่สุกนะมันเขียวๆมันยังไงก็ไม่รู้
โอ้โห
อย่าบ่นอย่าบ่น
สวัสดีค่ะตัวจริงสวยเหรอคะ ตัวจริงผอมไหมจ๊ะ
โกหกแล้วคนที่นี่โกหกแล้ว
สวยไหมจ๊ะ
อื
ผัวหล่อไหม
ม
เขาชอบผัวนะเนี่ย
เสียงดังมาก
ดังจริงๆ
เออ
คุยกันอยู่ตั้งนานเสียงอ่อยๆพอถามเรื่องผัว
เออ
เจนนี่รู้ว่าคนลำลูกกาเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม
อ่า
ยิวเนี่ยเขามีลูกมีเมียเราไม่เอาใช่ไหม
อุ้ย
เขาเอาด้วยไหม
ดังด้วยนะ
นี่ต่อหน้าพระโอ้ไม่ใช่ต่อหน้ารับหลังพระจ้า เอาเงินก่อนค่ะ
คุณ
สวัสดีค่ะ
ใครใช้ให้แกใส่กระโปรงตัวนี้อะไร
อุ๊ยลิลลี่ แบงค์พัน เรียกลิลลี่ให้หน่อย แบงค์พันซะด้วย
ของน้องของน้อง
ของสองคนเลยเหรอแม่
อุ้ย
เขาให้แบงค์พันเราต้องเต้นโชว์ music มาค่ะ
อุ้ย นั่น
โอ้โห เข้ากันได้นะโอ้โห โอ้โหโชว์ดูนี่ นี่เลย
นี่ เก็บไว้พันหน้ามั่ง ขอบคุณนะคะแม่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ พี่ดิวข
เออพี่ดิวคนสวย
อให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยขอให้ใหญ่นะพี่นะ
อุ้ยสาธุ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดี
ครับผม
มาเดี๋ยวขอดูก่อนแบงค์จริงแบงค์ปลอม อะไรจ๊ะ มาเพื่อรับเงินแล้วก็กลับแล้วเนี่ยวันนี้
โอ้โห
สวัสดีค่ะสำหรับใครจะถ่ายรูปรอแป๊บนึงแต่ถ้าอยากรัดคิวโชว์100ได้เลยนะคะ
โอ้
ตามคิวตามคิว
ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะสวัสดีหลายๆท่านที่นั่งเก้าอี้อยู่ด้วยไม่ทราบมานั่งดูลิเกกันเหรอคะพี่
เอาพาลูกพาหลานมา
ชอบแบบนี้ ไม่ว่าจะพูดอะไรก็โหอย่างเดียวเลย โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชายค่ะ
มีแฟนแล้วนะ
วันนี้ผัวไม่มาไม่เป็นไร เก็บเงินรางวัลก่อนอะไรวะ อุ้ย200เลยเหรอพี่ขอถ่ายรูปทุกคนกรุณาหลีกทางค่ะจะถ่ายรูปค่ะ
โอ้ ย เรามีเวลาเล่นคอนเสิร์ตชั่วโมงครึ่งใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่
ร้องเพลงไปครึ่งชั่วโมงส่วนอีก1 ชั่วโมงอ่ะถ่ายรูป
เนี่ยถ่ายรูป
ชื่ออะไรจ๊ะพี่ชื่ออะไร ชื่ออะไรจ๊ะ <laughs> ทำมาเขิน แหมกลิ่นเหล้าขาวหึงมาเลยนะพี่นะ
อย่าว่าเขา
โอเคขอบคุณนะคะพี่ อะไรนะจ๊ะ แหมเมื่อกี้ได้ยินนะ
อะไรอ่ะ
อะไรไอ้20จับมือพอนะพี่นะ
โอ้ ร้องเพลงไหมร้องเพลง
ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
เออ